มองค่ารักษานะครับตัวของ 368D เนี่ยเราก็ไปมองในมวยที่ถูกคู่ดีกว่านะเราต้องไปเทียบอะไร XMAX ไงสายพานของ XMAX เปลี่ยนทุก 20,000 โลครับแต่ของ ZONTES เหนือชั้นกว่า 28,000 โล ถึงเปลี่ยนประหยัดขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะพันโล 700นี่เขา754นี่5,000 โลครับนี่500กว่าบาทนี่เกือบพันนะค่าแรงโคตรแพง100 100 100.
พี่เบนครับ รอบที่แล้วที่เราอัดคลิปกันนะพี่ มีคนบอกว่าค่าบำรุงรักษาของ 368D แพงกว่า NMAX เยอะเลยพี่
จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเทียบมวยถูกคู่เราต้องเทียบให้ตรงๆรุ่นสิ ที่ครั้งที่เราเทียบคือเทียบแค่ค่างวดใช่ไหมฮะว่าเฮ้ยเนี่ยรถ368เนี่ยคือ368ซีซีทำไมอ่ะดาวเท่ากันแล้วผ่อนเท่ากับ ตัวของตัวเล็กคือพี่อยากให้เห็นความคุ้มค่าของว่าเฮ้ยเราจ่ายเนี่ย จบใกล้เคียงกัน แต่มูลค่าเนี่ยของตัวเนี้ยผ่อนเท่ากันด้วยแต่ได้รถที่ดีกว่าแต่เกิดเรามองค่ารักษานะครับเราก็ไปมองในมวยที่ถูกคู่ดีกว่านะในเกรดของรถ300ซีซีขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ 368D เนี่ยเราต้องไปเทียบอะไร XMAX ไง อ่ะซึ่งพี่ทำการบ้านมาละ ดูเขาเรียกว่าดูคอมเมนต์แล้วเราไม่ปล่อยเฉยครับอยากจะเทียบให้ฟังอ่ะมาดูนี่ออฟมาดูนี่ครับ มาดูค่าบำรุงรักษาเนี่ยของตัว ZONTES ตามระยะเลยนะครับ อ่ะต้องบอกนิดนึง สายพานเนี่ยสายพานเมื่อกี้ออฟดูของ XMAX เท่าไหร่นะ
400กว่าบาทเนี่ย
ไอ้ NMAX เนาะ NMAX
NMAX 400กว่าบาทใช่ครับ
ถ้าตัว XMAX ก็ประมาณพันกว่าบาทเหมือนกันซึ่งราคาพอๆกันเลยแต่ว่าสายพานของ 368D XMAX เปลี่ยนทุก 20,000 โลครับ แต่ของ ZONTES เหนือชั้นกว่า 28,000 โล ถึงเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแปลว่ามันประหยัดขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะเกือบครึ่งหนึ่งอะ20,000แล้วแบบเพิ่มมาได้ 8,000 นะครับแปลว่าประหยัดกว่าแล้วนะ2ครับมาดูนะ1,000 โลเสียอะไร700กว่าบาท 4,000 โลเสีย400กว่าบาท อันนี้รวมค่าแรงโคตรแพง100 100 100 ศูนย์เรานี่รับรองนี่ค่าบริการมาตรฐานของเรานะถูกมาก นี่นะครับ 8,000 โล 1,300 แพงไหมอ่ะ 12,000 500ไม่แพง
แพงเลย
สายพานนี่พี่ตกใจเลยเมื่อกี้พี่ก็ถามเพราะว่าปกติพี่ยังไม่ได้ service เอง พี่ถามช่างเฮ้ยสายพานกูไปอยู่ไหนวะเนี่ยเดือน 24,000 ละอ๋อพี่ต้อง 28,000 กิโล ถึงจะเปลี่ยนสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้แพงมากนะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าแพงแล้วนะครับ 1,600 เนี่ย ก็เปลี่ยนตามนี่เลยครับ เนาะ อันนี้แพงไหมก็ไม่แพงอ่ะ500เนี่ยแค่นี้ครับ ส่วนสายพานนะครับ ราคาเนี่ยก็ใกล้ๆกับแบรนด์หลักครับยามาฮ่าฮอนด้าใกล้เคียงกันก็อยู่พันปลายๆ ไม่ได้แพงเหมือนพวกแบบ T-Max นะ T-Max เป็นหมื่นนะ นี่ 1,790 บาทครับ ค่าแรงเราก็ยังโหดเลยฮะ120 100นะคราวนี้พี่มานี่เทียบกับคู่แข่งตรงตัว1,000 โล นี่อ่ะใกล้เคียงกัน 700นี่เขา754พี่ไป search จาก Chat GPT มานะเดี๋ยวนี้เรายุค AI มาต่อครับที่ 5,000 โลครับนี่ 500กว่าบาทนี่เกือบพันนะ ไปที่10,000 โลครับอันนี้ไปเทียบที่8,000 โล 1,300ใกล้เคียง มาที่ 15,000 15,000อันนี้ล่อไป900ละนี่500เพราะฉะนั้นพี่ว่าราคามันไม่ต่างจากแบรนด์หลักครับ ใกล้เคียงกันนะครับสุดท้ายฝากไว้ให้กับไม่ว่าคนที่ออกรถไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Honda Yamaha Kawa หรือ ZONTES ก็แล้วแต่ คุณบำรุงรักษาให้ถึงนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ได้คุณภาพหรืออะไรที่ทางศูนย์บริการแนะนำจะสามารถยืดอายุรถคุณให้ขับได้เป็นแสนกิโล200,000 กิโลก็ขับได้นะครับและของ ZONTES เนี่ยจุดเด่นเรื่องหนึ่ง ที่ไม่เหมือนแบรนด์หลัก นะแบรนด์หลัก คืออะไร ZONTES เนี่ยอะไหล่ภายใน 90% ผลิตที่โรงงานของ ZONTES ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นงานประกอบทุกอย่างเนี่ยยันเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่มี gap คือการเอาจากเราไปประกอบจากโรงงาน A มา อ่ะแล้วโรงงาน B เอามาประกอบกันแน่นอนครับเขาไม่ได้ทำด้วยกันมันจะมีรอยต่อครับเนาะการขับก็อาจจะมีเสียงแกะแกะแกะอะไรก็แต่หรือเครื่องไม่สนิทนะครับหลายคนสงสัยไหมว่าทำไม ZONTES เนี่ย CC แบบต่างกันได้มากทำไมขับได้แรงถึง170ก็เพราะเรื่องนี้ครับหนึ่งคือลูกสูบใช้เกรดดี เอาแล้วก็ วัสดุ 90% ผลิตเองนะครับทำให้ชิ้นงานออกมาได้มาตรฐานนะครับไม่มี gap ไม่มี tolerance นะครับแล้วก็อยู่ได้นานคงทนเหมือนเดิมสายพาน 28,000 นะ ที่อื่น 20,000 นะก็ฝากไว้คิดนะครับส่วนคนก็มีอีกอันหนึ่งที่ดราม่าว่า เนต้าวีปิดวันไหน อ่ะพี่ก็ตอบแทนของรถยนต์ EV รถยนต์ EV อ่ะมาทำตลาดของจีนมาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยเป็นเกือบ10แบรนด์เนาะ ก็มีแบรนด์ที่ไม่โอเคอ่ะก็คือแบรนด์เดียวที่เขาแย่ๆเลยนะครับแบรนด์อื่นก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับก็ลองเปิดใจครับให้กับแบรนด์น้องใหม่ที่อยู่มาได้ปีกว่าๆแล้วแล้วก็ปัญหาเนี่ย พี่ก็เปิดมาพี่เปิดศูนย์แรกมาเปิดศูนย์ที่2เพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าเวลารถมีปัญหาอะไหล่สั่งมาไว ไม่มีแบบเขาเรียกว่า back order back order คือสั่งแล้วอะไหล่รอ60วัน90วันแทบไม่มีเลยครับ ล้อเนี่ยลูกค้าเคยออกไปไปตกหลุมแรงมาก รถไม่คว่ำเลยนะแต่แรงมากแม็กแตกไม่ถึง2อาทิตย์ได้แม็กเลยแม็กใหม่เลยนะ แล้วก็ส่งมาหาศูนย์ที่ต้องช่วยเปลี่ยนให้เขาไปแตกแถวเพชรบูรณ์มั้งออกจากเนี่ยออกจากกรุงเทพแล้วเขาไปเพชรบูรณ์เลย ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรหายากหรือรอนานนะครับก็ฝากไว้มีปัญหาเรื่องรถ เรื่องอะไรนะครับ ถ้าไม่ออกรถกับเราก็ปรึกษาเราได้นะครับสำหรับศูนย์ ZONTES ศาลายาและ ZONTES กาญจนาภิเษกครับมาที่นี่ได้ที่ ZONTES กาญจนาภิเษกคือไซส์ใหญ่สุดและก็มีรถ test drive ให้คุณได้ลองนะครับสนใจยังไงแวะมาดูกันครับวันนี้ขอบคุณมากครับ